เขาเขาเปิดเครื่องเสียงดังก็ไปในบ้านผมเนี่ย
ฮัลโหล
เปิดให้เขาเปิดเบาๆหน่อย
ว่างไหม ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เออจัดการเลยมัน
ป๋าใจเย็น ป๋าใจเย็นๆป๋าใจเย็น
มันทุกวันเลยโอ้โห
อ่าโอเค
น่าเบื่อจริงๆเลย
ว่างไหม
มันทุกวันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ได้ได้ได้
บอกให้เขาเปิดเบาๆหน่อย
ได้ได้
มันยากมากไหมเปิดเบาเนี่ย
อ่าได้ได้
ไม่ยากใช่ไหมเออเปิดเบาๆหน่อย โอ้โห
ไอ้แจ้งการตลาดหน่อยว่า
ผมมานี่สองครั้งแล้วนะ
โอเคพี่โอเค น้องเขากลัวแล้วนะเขาร้องไห้แล้วเขาร้องไห้แล้วนะ
เปิดเบาๆหน่อย
ไปไปไปเดี๋ยวไปนั่งนี่
เขาร้องไห้แล้ว
โอ้
กันเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุย
ย
เคลียร์ให้
กันตรงนั้นก็ได้ครับผม
เนี่ยบ้านผมอยู่เนี่ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจนะรู้เรื่องนะ
เข้าใจรู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวผมจัดการให้
ต้องไม่ได้ยินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้
โอ้โห แต่รั้วขาวๆเนี่ย โอ้
ไป
ดังหนวกหูชิบหายเลย
ดูไหมน้องเขาขนาดน้องเขามองไม่เห็นเขาต้อง
น้องเขาร้องไห้แล้ว
มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
ตกใจสิคะเขาทำมาหากินนะเนี่ย น้องเขาตกใจเนี่ยถ้าน้องเขาเป็นอะไรมาเขารับผิดชอบไหม
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
บอกตรงๆเลยเนี่ย
จัดการ
ไม่ไม่ไม่ป้า
จัดการให้เปิดเบาๆกว่านี้
ป้าน่ะใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดเลย
โอ้ สองข้างแล้วผมมาเนี่ยสองข้างแล้ว
คุณรู้ไหมคุณทำเด็กมองไม่เห็นเนี่ยเขามาทำมาหากินเนี่ย
ครับผมครับ
เหมือนคุณทำลายชีวิตเขาเลยนะเนี่ย
ไม่รู้เขาจะเปิด ค่อย
คุณทำลายชีวิตเขาเลยนะเนี่ย
เปิดค่อยๆไม่ได้
คุณมาโวยอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมว่าเขามองเห็นไหม
มันดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ยนะบ้านผมอยู่เนี่ยเห็นหรือเปล่า
ทำไมจะไม่เห็นเดินไปนี่มันก็หมดเสียงแล้ว
จากนี่ไปเนี่ยไม่ถึงห้าสิบเมตร
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเคลียร์เบาๆเดี๋ยวน้องเขากลัวแล้ว
เปิดให้เขาเปิดเบาๆหน่อย
อ่าเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวป้ามานั้น
เออเข้าใจนะ อย่าให้ได้ยินอีกนะ
นั่งลงก่อน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
น้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหน
ได้ผมอยู่ตรงนี้แหละอ่าเดี๋ยวจัดการให้
เออแต่ถ้าได้ยินผมเอาเรื่องนะ
ครับผม
เอาละ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มันก็จะดัง
โอ้โอ้ เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันลอง
เบาหรือยัง
มาได้ไหม
เบาหรือยัง เบาลงหรือยัง มันก็ยังดังอยู่ เบาอีกหน่อยดินี่ผมไปบ้านมาเนี่ย
ก็เบาได้แค่นี้ค่ะ
เบาอีกหน่อยโอ้โหไม่ต้องหัวเราะเลยมันนกหูชาวบ้านเขา
เบาแค่นี้เขาก็ได้ค่ะ
นกหูชาวบ้านเขา
เด็กเขาก็เพิ่งมาเนี่ยเขาก็เบาได้แค่นี้
เบาหน่อย เบาลงอีกหน่อยมันผมไปบ้านมาก็ยังได้ยินอยู่ เบาอีกหน่อยมันมันยากไหมเบาเนี่ยยากไหม
มันไม่ยากหรอกค่ะเขาก็เบาให้แล้วถ้าเบาได้ถึงแค่ไหนเขาก็เบาได้แค่นั้นแหละค่ะ
มันยากมากไหม หัวชาวบ้านเขา
ใช่
ใช่แล้วทำแล้วทำไมใช่แล้วทำไม
คุณก็ทำได้แค่นี้ เขาก็ทำให้ได้แค่นี้
ก็ใช่ไม่ใช่ดิ ก็เบาขึ้น
เขาใช้ไมค์ร้องนะเขาไม่ได้ร้องปากเปล่า
เดี๋ยวผ จะไปแจ้งไอ้ศูนย์บริการเนี่ยมันหนัก แม่งดังหนวกหูเข้าไปในบ้านโอ้โหดังหายเลย เบาลงหน่อยมันยากมากไหมที่จะจะเบาเนี่ย มันยากไหม
เขาก็เบาให้แล้วได้แค่นี้
มันก็ยังดังอยู่
เขาก็เบาให้สุดแล้ว
ให้เขาเปิดเบาๆหน่อยดิว่ามันดังไปว่าบ้านผมอยู่เนี่ยยามเอาไปเนี่ยให้เขาเปิดเบาๆหน่อย
เสียงไม่ไม่ถึงหรอก
เบาๆหน่อยมันดังเนี่ยบ้านผมอยู่นี่ไอ้ไฟแดงๆเนี่ย เห็นหรือเปล่าโอ้โหมันดังเข้าไปในบ้าน โอ้โหดังแดงแดง
เดี๋ยวจะเดินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนี่แหละเดี๋ยวจะเดิน
มันดังมากเลย เปิดเบาๆมันยากไหมที่จะบางดังๆมันยากมากไหม ฮะ เปิดเบาๆหน่อยไม่ได้หรือไง ยามให้เขาเปิดเบาๆเลยนี่มันดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ย เสียงเครื่องอะไรเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ฮะ
ตรงนี้เหรอ
เออ
ตรงนี้มันดังไปถึง
ไม่ดูดิ เดี๋ยวเจ็บมากเนี่ย บ้านผมอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ฉัน รักเธอ
เนี่ยเนี่ยบ้านดัง
บอกให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม
ดัง เออมันดังเข้าไปในบ้าน
โอ้โห รักเรื่องที่เธอไป
เปิดเบาเบาเบากว่านี้หน่อย เบากว่านี้หน่อย โอ้โหคุณก็นั่งเฉย
ใจเย็นไปเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ